ใครที่จิ้นกันได้ด้วยเหรอ
ไม่มี
เจลาติน
อี
อ้วก
จิ้นพิมโป้ได้แต่โป้ไม่อยู่แล้ว
เฮ้ย
ไอ
จินโปพันได้นะ
ไม่
โม ฟ้าผ่า
ทำไมทุกคนต้องอยากจิ้นกับไอโป้อะไอโป้คือคนสุดท้ายที่เราจะเลือก
เพราะโปน่ารักไงไม่เจอโปหล่อมากยิ่งเพลง
เหรอ
แกตาโตปะ
นู้นแบบหล่อ
เอ๊ะติดหน้าเกลียดอะ
ไม่ ก่อนที่แกจะถามว่าทำไมถึงเลือกโป้ แกว่าในกลุ่มเนี่ยฉันเอ็นดูใครมากที่สุดล่ะ
โป
เราต้องจิ้นกับคนที่เราเอ็นดูเหรอ
ลองลงมาก็เป็นฉัน
งั้นก็ต้องแบบละตินละตินนะ
คือแบบ
เออ เนี่ยถ้าจะพิมพ์ให้ผิดนะก็พิมพ์นี่ไปเลยเพเพอย่างเงี้ยเพเพ
คือแบบว่าไม่จำเป็นต้องจิ้นกับคนที่น่าเอ็นดูก็ได้แต่แบบ คือรู้สึกอยากจะอยู่ด้วยอ่ะ คือแบบเอ็นดูโป้อ่ะ
อ๋อไม่อยากอยู่กับเขา
อ๋อ
อะไรพูดอะไรผิดหรือเปล่า
เมื่อกี้พูดอะไรนะ
ไม่อยากอยู่กับเขา
อ๋อไม่อยากอยู่กับเขา
อ๋อ หูฟาน
เหมือนเราพูดอะไรผิดเลย
เฮะ อันไหน อันเนี้ยนะ อันเนี้ยนะ เออ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวบอก
ไปกระซิบข้างหูลาตินสิ อืม จินลาตินเคียร่าค่ะฮะทำไมค่ะไม่ถูกต้อง มีไม้เอกด้วยค่ะ
อันนี้คือคำถาม จีนติเคล่าคะ
ได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ
บอกหมีพิมพ์สตางค์นะอ๋อแสดงว่าเป็นคุณแม่พิสตางค์มาก่อนใช่ไหมคะ
เจลาตินมาแรง เอ๊ะจริงเหรอ
ทำไมอ่ะทำไมทุกคน
พิมพ์อุ้ย หูอันนี้คือซุปเปอร์แบบซุปเปอร์ซุปเปอร์ฟ้าผ่า
โห พิมพ์ลาเจ
ซุปเปอร์ฟ้าผ่า
พิมพ์ลาเจอ้าวแล้วพันน่ะ
ทำไมเอาหนูไว้ตรงกลาง หนูอยากจะรู้
ทุกคนพันถามว่าพันไปไหน
มันทอดทิ้งอ่ะ
หู หู
พันคือผลผลิตจากพิมพ์ลาเจ
ไหน โอ้
เขาพิมพ์ชื่อพิมพ์แบบพ่อสำเภามา
พิมพ์แบบพอสำเภาแล้วเขียนว่าพิมพ์พัน แต่เป็นพอสำเภานะ
พันเป็นพอสำเภาได้ปะ
ไม่พันเป็นแบบ
บอกเขาเปลี่ยนพันเป็
อย่าลืมเขาบอกกำลังนะคะ
นพอสำเภาด้วย
พิมพ์เจนดีกว่าบ้าบอทุกคน
อะไรขนาดนั้นนะเพื่อน
เจนสวยมาก
เสียงเปลี่ยนเลยอะ
ฮะมาจากไหนพิมพ์ฟ้าใส
เฮ้ย
เฮ้ยมาจากไหนเนี่ย
อาจจะแบบ คือเรา
มี moment มี moment
อาจจะไม่มี moment ตอนไหนไม่รู้ เราจะไม่เบียดเรือใครดังนั้น
ยกเว้นพิมพ์ลาเจเมื่อกี้
<laughs> เราจะชนที่เรือแตก
พันนีนายว่ะ
โอ้โห
อะไรเอแก๊ปอ่ะ
พันนีน่าทำไมเป็นโพนี้เหรอคะ
ไม่ได้อ่ะ
หนูอยากถามคนที่เลือกโพมาก
อุ๊ย พิมพ์ฟอร์ไม่ได้เดี๋ยวฟอร์พิมพ์ปะ
ไม่พี่ฟอขอให้
พิมพ์พอถูกแล้ว
เอาจริงเหรอ
ขอพันเป็นพิมพ์ฟอ
เหรอ
โอเค
ใช่
พี่ปอเป็นคนขอเหรอ
เออ
อืมเออดู พิมพ์ C พิมพ์ B
ฮะ
no moment เลยนะพิมพ์ C พิมพ์ B อ่ะ เคยถ่ายรูปเป็นแค่ครั้งเดียวเอง
ฮะ
พิมพ์ C กับพิมพ์ B อ่ะ
อ๋อ
BNK กับ CGM
อ๋อ พิมพ์ BC
<laughs> พิมมิงไก่ป๊อป รู้ไหมอะไรคือผีไก่ป๊อป
ป๊อปป๊อปป๊อป
ไม่ใช่
มันก็เต้นมันก็เต้น
<laughs> ไม่ใช่แต่เป็นนึกถึงอันนี้ที่เดินผ่านแล้วติ
นั่นน่ะอู้ แต่มันถามอะไรไม่รู้แล้วมันก็เดินมาแบบ สมมุติว่าถามว่าอาไก่กินได้ไหมอย่างเงี้ย
เออ
ทำดิ
ขอกินไก่ได้ไหม <laughs> คือในหัวมันร้องเพลงนั้นอยู่ไงแล้วก็แบบพอถึงตอนที่ถามอะ
เออ
แกเขาบอกเรือ
แล้วมันเต้นอันนี้พอดีอะ
มันนึงนะเรือพรุ่งนี้ลาฟาง มาติงเขา
ลาฟัง
ขอร้องทุกคนทุกคนเอาอะไรมาอยู่ด้วยกันอ่ะ
ลาค่ะ
ไม่แต่ว่าได้อยู่บูธเดียวกัน
อ๋อ
ได้
อ๋อ
เล่นบูธเดียวกัน
อ๋อจิบ
โอ้โห
แต่ว่าวันนี้ไม่เจอพี่เขาฟังเลยก็เลยไม่รู้ว่าพี่เขาฟังยังไงบ้าง
เออใช่ วันนี้ก็ไม่เจอที่เข้าไป
น่าจะทำงานที่มหาลัยหรือเปล่า
พิมพ์นิ้งพิมพ์นิ้งเนี่ยคือพี่เขากับพี่นิ้งเหรอ
ใช่
ใช่
อ้าว
มีคน
ถ้าเป็นเขากับพี่นิ้งไม่ใช่ครับ
ใครตด
<laughs> ไม่เสีย
ไม่ค่ะพิมพ์อ่ะคือคณิ้งโพซ้ายไงแต่ถ้าพิมพ์นิ้งอ่ะพิมพ์โพซ้าย
งอันนี้ แต่แบบไม่ค่อยเห็นพิมพ์นิ้งเท่าไหร่
มีคน ship ขพันด้วยนะ อยากรู้มากมี moment ตอนไหน
ชิปใครเหรอ
ขพัน
พี่คณิงกับพัน
อืม
งงใจ
มี moment ตอนไหน
แต่แบบช่วงแบบรู้สึกว่า
ตอนถือผัดไทยที่คณิงป่ะ
<laughs> หรอคือยังไงมือมาจับโดนกันอย่างนี้เหรอ
spark
อุ๊ย spark เงี้ยเหรอ
จะปะฮากันเลยอะ
หูพิมพ์ ทุกคนหูพิมพ์
มี moment ตอนไหน
ไหน
เอาอะไรอ่ะ
อ๋อนี่ไงไปบูธอันนี้ด้วยกัน
อ๋อ
บูธที่ฟุกุโอกะ
แค่นั้นอะนะ
อ๋ออ๋อ
อืมนั่นแหละไปบูธด้วยกันแล้วก็ถ่ายรูปคู่กัน
ทุกคนนี้ ship moment กันเก่งมากๆจริงๆนะ
งงขอโทษทีไม่เข้าใจ
หา moment กันเก่งเวอร์
แต่รู้สึกว่าแบบหลัง GE หรือก่อน GE อะไรเงี้ยรู้สึกแบบ ได้ใช้เวลาอยู่กับพี่คณิงเยอะขึ้นมากแบบมากแบบตะโกนเลยอะ
อืมงานด้วยกันบ่อยอะ
คือรู้สึกแบบพี่นิ้งแทบจะอยู่ในครึ่งชีวิตเขาแล้วอะ
แล้วสองคนนี้ชอบแต่งตัวเหมือนกัน
เออ
เฮ้ยทุกคนวันนี้หนูเป็นฝาแฝดกับพี่คณิง
ใส่เหมือนกันเป๊ะเลย
วันนี้หนูเหมือนพี่คณิงมาก
พิมพ์แชมพู
อ๋อ
ไม่สนใจตินแชมป์มั้งเหรอคะ
เฮ้ย
อุ๊ย
อุ้ยงั้นเป็นพิมพ์แชมพูเหมือนเดิมค่ะ
อุ๊ยนี่ไอตินแชมป์มาเลยอ่ะ
เฮ้ย คุณคือที่หนึ่ง เดี๋ยวรอ
แล้วชื่อแอคยังเป็นคงชื่อแอคเดิม
ชอบ
แต่คนนี้ชอบกดทีนะ
เจน่าพิมพ์ เจน่าพิมพ์
ทำไมเอาพิมพ์ไม่ใส่สุด
แล้วเป็นเจน่าพิมพ์ด้วยนะ
เฮ้ยทำไมเอาพิมพ์ไม่ขวาสุด
พิมพ์ปิ๋ม
อันนี้หนู
ตลกอ่ะ
ขออนุญาตบล็อก
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงมีบล็อก
บล็อกไม่ถูกใจ
ต้องเอามือจิ้มตรงกล้องเว้ยต้องเอามือจิ้มตรงกล้อง
บล็อก เอาเหรอบล็อก เจเจดูเครียดนะเหรอเล่นอะไรอ่ะ
เครียดดิงงไหมอ่ะฮูพิมพ์อ่ะ
ไม่เจอยากเป็นฮุกเจไง
อุ๊ย
อ๋ออยากเป็นฮูปเจก็พูดไป
ไม่เป็นไร
ไม่หนูจะไม่ยอมพูดอันนี้หนูจะไม่ยอมพูดอันนี้ พี่ปิ๊งเป็นของหนู